เอาแล้วนะครับ วันนี้ผมจะมา cast เกม SCP 807 เอ้ย 87 เอ้ย 087 โทษทีนะฮะ SCP 087B นะฮะ ก็คือเป็นเกมแนว หลอนประสาทมากกว่ามั้งฮะ ก็คือหลอนให้คนกลัว โอเค มันก็เป็นเกมที่ไม่ได้ยากอะไรนะฮะ ก็คือมันเกมที่แบบ ทำออกมาเล่นง่ายๆ แต่ อยู่ที่คุณจะกล้าเล่นหรือเปล่าอะ ขนาดไฟล์ประมาณ 2 MB นะครับ ก็คือ ไม่ใหญ่เลย เล็กมากอะครับ เกมไม่มีอะไรมากครับ เดินตรงไปเรื่อยเรื่อยตามทางอะฮะ เดินตรงไป เดินตรงไป ทางมันกำหนดมาให้เราเดินไปเรื่อยๆอะฮะ ไม่มีอะไรเลย แต่เป็นทางที่แบบวังเวงมืดๆ แต่เมื่อเราลงยิ่งลงยิ่งลึก ก็จะเกิด sound effect มาเรื่อยๆ ก็คือแบบ อย่างเสียงหายใจตอนเนี้ย ต้องทำใจหน่อยตอนเดินลง อ้าว เดินขึ้นอีก <laughs> เดินลงไปลงไปเรื่อยๆนะฮะ เกมไม่มีอะไร ยากเลย <laughs> ลงไป เอ้ย เกมนี้ผมว่าทำออกมาดีนะ ทำไฟล์ออกมาเล็กๆ ไฟล์เล็กๆ แต่ความรู้สึกที่เล่นนี่มันไม่เล็กเลย ถ้าอยากให้ได้ฟิลนะครับ ปิดไฟเล่น <laughs> น่ะ น่ะ เฮ้ย เสียงอะไรวะเนี่ย เฮีย เฮีย กูไม่กลัวหรอกแค่นี้กากมาก เดินลงไปต่อนะฮะ ตึบ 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 เขาบอกว่าเกมนี้ถึงเล่นมาบ่อยแค่ไหนก็ยังตกใจอยู่ดี ถึงจะรู้ว่าผีมันจะออกมาตอนไหน นี่ผมก็เพิ่งมาลองเล่นตะ อุ้ย เฮีย ไอสัตว์ เฮ้ย เฮ้ย ไหนเจอเร็วจังวะ เฮ้ย เอ้ย สัตว์ ตัวเหี้ยอะไรวะ เอาแล้วไงกู ผมเริ่มปอดแล้ว <laughs> ไม่กล้าลง ขนลุกไปหมดทั้งตัวแล้ว ถ้ามีกล้องนี่ผมก็ให้ดูแล้วแหละว่าขนลุกขนาดไหน โอเค ต่อไปนะฮะ ก็คือ อะไรวะ เฮ้ย สงสัยเดี๋ยวผมต้องรีวิดีโอกลับมาดูแล้วแหละว่าเมื่อกี้มันเกิดอะไรขึ้น ผมโหเวอร์ไปหมดเลย ตกใจซาวฮะ ไม่ได้เห็นอะไรเลย มัวแต่สะบัดเมาส์นี่ <laughs> ก็เดินต่อไปนะ แต่ตอนนี้โหใจหายมากฮะ โอ้ย ขนลุก ไอ้เหี้ยแม่ง ซาวโคตรหลอนเลยอะ เนี่ยอยู่ห้องโถง เอาลงครับ ทางไหนวะเนี่ย ทางไหนวะเนี่ย ถูกปะเนี่ย อ้าวผิดทาง ชิบหายแล้วเมาส์ผมหลอนนะ <laughs> แม่งอยู่ดีสะบัด เอาต่อไปนะครับ เพิ่งเดินมาถึงชั้น8แล้ว อุ้ยจิ้งจก <laughs> เชี่ย จิ้งจก ตอนนี้เห็นอะไรทุกอย่างหลอนหมดเลย อุ้ย นั่น ครับ แม่งหลอนชิบหายเลยนะฮะ อยากบอกว่าโคตรหลอนนะ ชั้น9แล้วนะฮะ อุ้ย ผมเริ่มกลัวมุมกำแพงซะแล้วสิ ทุกอย่างตอนนี้ใครเล่นอะไรอยู่รอบข้างกายผมนี่ผมตกใจหมดทุกอย่างฮะ อยู่ดีๆมันก็หลอน <laughs> ชั้น10แล้วนะฮะ โห อยากจะบอกตามตรงว่าเมื่อกี้เกือบตกเก้าอี้ <laughs> เอาละครับ เดินมาเรื่อยๆครับ ตามทางที่มันให้มาครับ ไม่ยากอะไรเลย อยากจะบอกว่าใครที่เป็นโรคประจำตัวอย่างเช่นโรคหัวใจอะไรอย่างนี้ คือไม่แนะนำว่าให้เล่นนะครับ ก็คือแบบ ถ้าเล่นจริงๆแล้วมัน ตกใจกว่าที่คิดจริงๆ อาจจะดูในวิดีโอมันไม่น่ากลัวฮะ ที่วิดีโอที่อัพไปมันอาจจะไม่น่ากลัวแต่ถ้าได้ลองเล่นจริงๆแล้วความรู้สึกมันเหมือนเรามาเดินอยู่อย่างเงี้ยจริงๆอะ มันหลอนจริงๆ เอาละครับ ตอนนี้ชั้น12แล้วนะครับ ตึ๊บตึ๊บ ความรู้สึกว่ามันเหมือนยิ่งลงมายิ่งมืดตื้อลงมาเรื่อยๆเรื่อยๆ แต่ยังไงก็ต้องทำใจเดินต่อไปอะฮะ ก็คือแบบ โอ้ย ไม่อยาก ผมเริ่มไม่อยากมองหาเข้ามุมแล้ว อยากหลบหน้าหนีจากมุมจริงๆ เฮ้ยเงา ผมเริ่มกลัวแล้วนะเนี่ย ชั้นที่14แล้วครับ ยังไม่มีอะไรที่เกิดขึ้นจากเรื่องเมื่อกี้ แต่เขาบอกมันจะมาเรื่อยๆนะฮะ ถ้า เขาบอก ถ้าได้ยินเสียงผีมันบ่นเมื่อไหร่อะไรเงี้ย ก็เตรียมตัวได้เลยว่าโอเวอร์ได้แล้วอะ คือจบเกม ผมก็อยากรู้ว่ามันจะมีทางรอดจากไอเสียงที่ผีมันพูดหรือเปล่า อุ้ย อุ้ย อะไรครับ อุ้ย อุ้ย อยู่ดีภาพมัวไปหมดเลย อุ้ย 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 เหี้ยอะไรครับ เอ้าเหี้ย ไอ้สัส มาเตือนอะไรกูตอนนี้เนี่ย เอ้า ภาพมัวไปหมดเลยฮะ เอ้าไอ้สัตว์ ไอ้เหี้ย <laughs> เลยไม่รู้เลย โอ้โห โปรแกรม error จวยอะไร <laughs> ขอโทษนะครับ ที่พูดไม่ค่อยสุภาพ แต่ก็ตามความรู้สึกกันเองกันเองอะฮะ โอเค ไปต่อ ไปต่อ เมื่อกี้มันสงสัยคงมาเตือนแล้วล่ะว่าอย่าลงมาลึกกว่านี้นะ อาจ กูจะรอบีบคอมึงอยู่อะไรประมาณนั้นอะอะไรอย่างเงี้ย แต่เราก็ไม่ฟังอะ มันเป็นแค่เกมอย่างเงี้ย แต่ถ้าเป็นชีวิตจริงผมแค่ชั้นหนึ่งผมก็วิ่งป่าราบขึ้นออกประตูแล้ว แค่เห็นประตูผมก็ไม่กล้าเข้ามาแล้วล่ะ ใครอะ อุ้ย อีเหี้ยใครพูดเลยวะ มันพูดว่าอะไรครับ ต่อยกับกูประสาท สกัมบอ สกัมบอล่ะ หายเลย แม่งเป็นผีป๊อตฮะ หลบอยู่ในความมืด ผมก็เดินตามล่าหามันอยู่ ยังไม่เจอเลย